มาฝึกทำข้อสอบ 9 วิชากันค่ะ จับเวลา 30 วินะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ จาก choice นะคะนักเรียนจะเห็นว่าข้อสอบไม่ได้ให้เราแปลแน่นอนค่ะ เพราะว่าแต่ละคำนะคะมันแปลคล้ายๆกัน แต่หน้าที่มันต่างกันค่ะ แสดงว่าข้อนี้ออกเรื่องของชนิดคำแน่นอน เพราะว่าบางอันก็เป็นกริยาแท้ บางอันก็เป็นกริยาเทียมหรือ verb เทียมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราต้องมาดูว่าตรงที่เว้นไว้ขาดคำประเภทอะไรค่ะ โจทย์บอกว่า producing plastic bags millions of gallons of petroleum that could be used for transportation or heating นะคะ จากโจทย์จะเห็นว่ามีตัวเชื่อม 1 ตัว แสดงว่าต้องการ verb แท้กี่ชุดคะนักเรียน ต้องการ verb แท้ 2 ชุดนะคะ เพราะว่าประโยคทั่วไปจะมี verb แค่ชุดเดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่ใส่ตัวเชื่อมเข้าไปนะคะ ประโยคจะยาวขึ้น นั่นคือมี verb อีก 1 ชุดนั่นเองค่ะ ซึ่งข้างหลัง that เราจะเห็นแล้วว่ามีคำว่า could be used ซึ่งเป็น verb to be บวก verb 3 นะคะ ตรงนี้เป็น passive voice ค่ะ เป็นการ confirm ว่าตรงที่เว้นไว้ตรงนี้ขาด verb แท้แน่นอน เพราะตัวเชื่อม 1 ตัวต้องมี verb 2 ชุด ตัดข้อไหนทิ้งได้บ้างคะ ตัดข้อ 2 ข้อ 5 ได้ 2 ข้อเลยนะคะ ทีนี้เหลือข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 1 เป็น verb ช่องที่ 1 ข้อ 3 เป็น verb 2 ข้อ 4 เป็น verb ช่องที่ 1 มาดูจากโจทย์เลยค่ะ เขาบอกว่าการผลิตถุงพลาสติกนะใช้น้ำมันหลายล้านแกลลอนเลย เป็นการพูดเรื่องจริงนะคะ ฉะนั้นไม่ใช่พูดเรื่องอดีตแน่นอน เหลือ 1 กับ 4 ตอบอะไรดีนะคะ verb จะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เราต้องดูที่ประธานของประโยคค่ะ หลายคนตกม้าตายตรงนี้นะ เห็น bags เติม s แล้วบอกว่าหุยครูเล็กข้อนี้ประธานพหูพจน์ แล้วไปตอบข้อ 1 ระวังให้ดีนะคะ ระวังโดนข้อสอบหลอกนะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ประธานมาเป็น verb เติม ing แบบนี้ verb เติม ing แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า gerund ค่ะนักเรียน gerund คือคำกริยาที่สามารถทำหน้าที่เป็นคำนามได้ค่ะ เมื่อมันเป็นคำนามได้ มันก็เลยเป็นประธานของประโยคได้ ฝรั่งบอกว่าถ้าเจอ gerund เป็นประธานของประโยค เขามองว่าเป็นคำพูดแค่หนึ่งคำค่ะ producing plastic bags ก็คือการผลิตถุงพลาสติก เขามองว่าเป็นคำพูดแค่หนึ่งคำ แม้ว่าจะผลิตถุงหลายใบก็ตามค่ะ ฉะนั้นถ้าประธานนะคะเป็น gerund นะ ถือเป็นประธานเอกพจน์เสมอนะคะ นักเรียนเป็นประธานเอกพจน์เสมอนะ ฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ 4 นะคะ มีใครโดนหลอกหรือเปล่าเอ่ยนะคะ โดนหลอกตอนนี้ไม่เป็นไร แต่เวลาเข้าห้องสอบห้ามตอบผิดนะคะ ถ้าประธานเป็น gerund มันคือเอกพจน์ค่ะ เพราะฝรั่งเขามองว่าเป็นคำพูดแค่หนึ่งคำเท่านั้นเองค่ะ